สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับผม อ๊อฟสิพามากินข้าวกับจ้ำกะปูดองนะครับ นี่กะปูดองนะครับ เอ้ย บ่แม่นกะปูดอง กะปูคั่วนะครับ ไปเก็บมาจากท้องนานะครับ วังเสาร์นี่นะครับ นี่แบบนี้เลย โอ้ กะปูนะครับ กะปูมันๆนะครับ ช่วงนี้กะปูมันนะครับ นี่เห็นบ่ มันครับ มันยั่วๆเลยนะครับ นี่กะปู นี่กระดองมันครับ กระดอง อันดับแรกนะครับ <coughs> เฮาก็หยอดน้ำปลาใส่เลยครับ หยอดใส่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปั้นคำเขานะครับ อย่าโฟกัสกองเขานะครับ อย่าโฟกัสกองเขา <laughs> กองเขาหนูกัดครับ บ่ซีเรียสนะครับ ใส่ได้คือเก่านะครับ ก็เอากระปู กระดองกะปูมาเลยครับ นี่ก็จ้ำมุดเข้าไป นี่เน้นๆเลยนะครับ โอ้โห มันๆเลยนะฮะ อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บ หากินง่ายนะครับ หากินง่ายนะครับผม อยู่บ้านนอกไม่อดตายนะครับ นี่ซิดใส่เลยครับ แบบนี้เลย แซ่บครับ ตอนนี้ช่วงกะปูมันครับ ช่วงกะปูมันครับผม มันบ่ นี่ มันบ่ ของแท้นะครับ แล้ว จ้ำดองเลยครับ จ้ำดองกะปูนะครับ ผมยังไม่เคยกิน กินเด้อเนี่ย มันปูของแท้ครับ อร่อย เยี่ยม บ๊ายบายครับ